เอาละทุกคนก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรอบ Elimination ครั้งแรกของรายการ Produce 101 China นะฮะต้องบอกว่าตอนแรกที่เราดูเนี่ยเราเข้าใจว่าโอ๊ยบรรยากาศมันอาจจะแบบไม่เครียดบรรยากาศอาจจะแบบเอ้ยสบายๆ relax หน่อยน้องๆอาจจะแบบไม่ได้กดดันมากแต่กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วคือน้องๆทุกคนแบบกดดันมากๆเลยนะเพราะว่านี่มันถือว่าเป็นการแบบรอบตัดสินครั้งแรกของทุกคนจริงๆอ่ะแล้วทุกคนก็ไม่สามารถที่จะเดาอันดับของตัวเองได้อ่ะซึ่งเราคิดว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยน่าจะรู้คะแนนของตัวเองมาบ้างในช่วงกลางสัปดาห์เนาะเพราะว่าเหมือนบางคนเนี่ยพอเหมือนอันดับยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยเหมือนจะเริ่มทำใจแล้วว่าไม่น่าจะได้ไม่น่าจะได้เข้ารอบแล้วอะไรเงี้ยต้องบอกเลยนะว่าการประกาศอันดับในครั้งนี้นะฮะสิ่งที่เราเห็นได้ชัดๆเลยคือน้องๆแต่ละคนคือแบบรักกันมากจริงๆนะคือถึงแม้ว่าแบบจะไม่ได้อยู่บริษัทเดียวกันมาก่อนนะแต่กลายเป็นว่าความผูกพันระหว่างทีมที่น้องๆได้ทำงานด้วยกันได้ซ้อมเต้นด้วยกันซึ่งระยะเวลาเนี่ยอยู่ประมาณแบบ 2-3 อาทิตย์ที่น้องๆได้ฟอร์มทีมกันขึ้นมานะฮะเราคิดว่าเนี่ยความสนิทสนมตรงนี้มันเกิดขึ้นและทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่ารักกันมากๆเลยนะซึ่งจะเห็นได้ชัดมากๆตอนรอบที่น้องๆเนี่ยสามารถออกมา save เพื่อนได้ใช่ไหมซึ่งรอบนี้ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เราดูช่วง 2019 นะฮะเราพอที่จะเข้าใจความรู้สึกของน้องๆนะว่าแบบคนที่จะต้องเลือกเพื่อนที่แบบยืนอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันกดดันแค่ไหนแล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยเพื่อนที่ต้องมายืนให้เลือกนี่คือไม่ใช่น้อยๆเลยนะบางทีม3คนบางทีม2คนหรือว่าทีมสุดท้ายเนี่ยมีถึง5คนเลยนะที่แบบจะต้องเลือกแค่1คนเท่านั้นน่ะซึ่งต้องบอกว่าความกดดันในครั้งนี้คือตกอยู่กับคนที่แบบได้ชนะเข้าไปจริงๆอ่ะซึ่งถ้าเกิดเป็นเราเองอ่ะถ้าเกิดเพื่อนเรายืนอยู่ตรงนั้น5คนอ่ะเราก็ยังคิดอยู่เลยเฮ้ยจะเลือกใครดีวะจะเลือกจากอะไรแล้วก็จะใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินในการที่จะเลือกเพื่อนคนนั้นน่ะให้เข้ามาอยู่ในรอบต่อไปอ่ะซึ่งอีกหนึ่งอย่างที่ mentor เทาเนี่ยพูดไว้ดีมากๆเลยนะว่าคือการที่ตัวเองเนี่ยอยากที่จะอยู่ในรายการต่ออยากที่จะแบบเข้าแข่งขันต่อมันไม่ใช่เรื่องผิดนะมันไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะแต่มันคือสิ่งที่น้องๆเองต้องเข้าใจด้วยว่านี่คือการแข่งขันนี่คือสิ่งที่ตัวเองจะต้องแบบ fight ยังไงก็ได้ให้ตัวเองสามารถเข้าไปสู่รอบต่อไปให้ได้เนาะซึ่งจากที่เราเห็นนะคะน้องๆทุกคนที่แบบต้องพูดความในใจออกมาคือทุกคนรู้สึกไม่กล้าพูดว่าตัวเองอยากอยู่ต่อแล้วรู้สึกว่ารู้สึกผิดอะรู้สึกว่าถ้าเกิดการที่พูดว่าตัวเองอยากอยู่ต่อมันจะกลายเป็นว่าทุกคนจะมองไม่ดีหรือเปล่าแต่พอดูน้องๆหลายๆคนที่พูดความในใจออกมาส่วนใหญ่คือทุกคนแทบจะแบบ ไม่กล้าไฟให้ตัวเองแล้วก็เหมือนจะแบบไฟให้เพื่อนรู้สึกว่าตัวเองยอมตัดโอกาสตัวเองเพื่อให้เพื่อนไปต่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะตัดโอกาสน้องๆมากๆเลยนะเพราะว่าการตัดสินจริงๆอ่ะมันอยู่ที่เพื่อนอีกคนนึงจริงๆซึ่งเราเองเราก็เดาไม่ได้นะว่าเพื่อนจะเลือกใครอะแต่การที่แบบน้องบอกตัดโอกาสว่าตัวเองขอสละสิทธิ์หรือว่าคิดว่าให้เพื่อนคนนี้ดีกว่านั่นก็คือการตัดสิทธิ์ของตัวเองไปแล้วอ่ะนี่ก็แอบเสียดายซึ่งต้องบอกว่าเราเสียดายหลายๆคนมากๆเลยนะที่มีโอกาสที่จะได้ไฟให้ตัวเองแต่ก็สละสิทธิ์นะคะให้เพื่อนอีกคนนึงได้ไปแทนอันนี้ก็รู้สึกเสียดายมากอย่างน้องที่เราบอกว่าเราชอบใช่ปะที่เป็นน้องผมม้าคือตอนที่น้อง on stage อ่ะคือน้องโชว์ดีมากนะ ซึ่งเราคิดว่าถ้าเกิดน้องได้ไปในรอบต่อๆไปเนี่ยโอกาสที่แบบน้องจะ shining ออกมามันมีสูงมากๆเลยอะซึ่งก็เสียดายที่แบบน้องพูดตัดโอกาสตัวเองอะอันนี้ก็คือต้องยอมรับนะคะว่าจริงๆตอนนั้นอะรายการค่อนข้างที่จะกดดันน้องๆและน้องรู้สึกว่าการที่แบบจะ fight ให้ตัวเองอะมันคือสิ่งที่แบบไม่กล้าทำแล้วก็กลัวทำไปแล้วแบบเพื่อนจะไม่โอเคเพื่อนจะรู้สึกมองตัวเองแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยน้องก็เลยตัดสินใจที่แบบยอมตัดโอกาสให้ตัวเองมากกว่าแต่ในส่วนของภาพรวมในรอบนี้นะฮะเราบอกได้เลยว่านี่มันคือมิตรภาพที่แบบดีมากๆจริงๆนะคือทุกคนน่ะคือพูดออกมาจากความจริงใจแล้วก็แทบจะไม่ได้ประดิษฐ์คำใดๆเลยอ่ะทุกคนแบบเป็นตัวของตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองได้มายืนตรงเนี้ยสิ่งที่ตัวเองได้แบบพยายามทำตรงเนี้ยมันควรค่ากับตัวเองมากๆอ่ะและหลังจากนี้นะฮะน้องๆทั้ง55คนบวกกับอีก7คนตัวสำรองนะฮะก็ต้องไปเจอในรอบ stage ต่อไปนะครับซึ่งรอบต่อไปเนี่ยมันจะเป็นงานหินของน้องๆมากขึ้นจริงๆนะฮะเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องแข่งขันจะต้อง fight ให้มากขึ้นมากขึ้นไปอีกเนาะแล้วก็น้องๆอีก7คนที่เป็นตัวสำรองนะคะก็ต้อง fight เพิ่มมากกว่าเพื่อนๆไปอีกนะฮะเพราะว่าตัวเองเนี่ยจะต้องทำยังไงก็ได้ให้สามารถได้ยอดไลค์เนี่ยมากกว่าคนอื่น3คนเท่านั้นนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแรงกดดันของน้องๆเหมือนกันเนาะซึ่ง55คนว่ากดดันแล้วนะคะแล้วว่า7คนนี้ถือว่าเป็นอีก7คนที่แบบกดดันมากๆอีกครั้งเพราะมีโอกาสแบบจะหลุดไปเลยหลังจากที่จบโชว์ stage 2ในครั้งนี้ว่ายังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาให้กำลังใจกันดีกว่านะครับว่า7คนนี้นะครับใครจะสามารถได้ขึ้นเป็นตัวจริง3คนเนาะซึ่งในใจเนี่ยแอบลุ้นอยู่ทั้งหมด3คนพอดีเลยนะแต่ว่ายังไม่บอกก่อนนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไว้ไปบอกในรอบ stage ต่อไปแล้วกันเนาะและคนที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะฮะนั่นก็คือน้อง Sunnee และก็น้องมีมี่ของเรานะครับที่ได้เข้าไปอยู่ในคลาส A ทั้ง2คนเลยนะฮะต้องบอกว่าดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่าทั้ง2คนเนี่ยคู่ควรที่จะได้ไปอยู่คลาส A จริงๆเนาะเพราะว่าความสามารถแล้วก็สิ่งที่น้องๆตั้งใจทำออกมาคือมันคุ้มค่ากับน้องๆมากจริงๆและนี่คือผลตอบรับที่ความขยันความตั้งใจและรู้สึกว่าความ fight ของน้องๆทั้งสองคนนะที่ทำให้แบบแฟนๆเนี่ยทุ่มโหวตให้น้องๆเนี่ยสามารถเข้าไปอยู่ในคลาส A ในครั้งแรกนี้นะฮะก็แบบดีใจมากๆเลยเนาะก็เดี๋ยวไว้ยังไงเดี๋ยวไว้รอดูใน stage ต่อไปเนาะว่าน้องๆเนี่ยจะได้อยู่ทีมไหนบ้างแล้วก็จะ perform เป็นยังไงบ้างนะฮะซึ่งตอนนี้ก็บอกเลยว่าลุ้นมากๆว่า stage ต่อไปเนี่ยอยากให้น้องมีมี่ได้โชว์ความเป็น main vocal ของตัวเองออกมาเนาะเพราะว่าสิ่งนี้แหละมันคือสิ่งที่จะได้เห็นความสามารถที่แท้จริงของน้องมีมี่นะฮะยังไงเดี๋ยวรอลุ้นกันดีกว่าเนาะว่า stage ต่อไปเนี่ยใครจะได้เพลงอะไรบ้างและใครจะอยู่ทีมไหนกันบ้างนะฮะยังไงไว้รอลุ้นพร้อมกันนะเอาล่ะก็สำหรับ รีแอค รายการ Produce 101 China ใน EP นี้ก็ต้องขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับไว้ยังไงครั้งหน้าเรามาต่อกันใน EP ต่อไปเนาะต้องบอกว่า stage ที่2เนี่ยหลายๆคนเนี่ยมีแอบ spoil มาด้วยนะว่าแบบห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดนะครับว่ามีเซอร์ไพรส์อยู่ใน stage 2ด้วยนะยังไงไว้รอติดตามไปพร้อมกันนะครับเอาล่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับยังไงอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยนะครับยังไงวันนี้อาร์มไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ